อยากซื้อบ้านอสังหามือสองวางมัดจำเท่าไหร่ใครรู้บ้าง นี่เลยนะคะอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะถ้าสมมติคุณตัดสินใจที่อยากจะซื้อบ้านนะมาเดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนเลยนะคะสมมติว่าบ้านมือหนึ่งนะ ก็คือวางมัดจำนะคะโดยปกติทั่วไปนะคะ 1.5% หรือว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่โครงการแต่ละโครงการเขากำหนดนะคะอย่างเช่นสมมุติว่า1ล้านบาทนะคะเอาเป็นตัวเลขกลมๆเนาะง่ายๆเลยมาค่ะเดี๋ยวช่วยกันคำนวณนะคะ1ล้านบาทนะคะ 1.5% นะคะก็คือจะต้องวางเงินดาวประมาณ 15,000 บาทนะคะอันนี้เป็นตัวเลขกลมๆอันนี้คือเป็นตัวเลขสมมุตินะคะ มาในส่วนของอสังหามือสองนะคะบ้านมือสองนะส่วนใหญ่นะคะเขาจะวางมัดจำกันอยู่ที่ประมาณ 5% ถึง 10% นะคะดูแล้วแต่มูลค่าของอสังหาริมทรัพย์จำนวนนั้นๆนะคะเหมือนเดิมค่ะตัวอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ1ล้านบาทเหมือนเดิมเลยนะคะสมมุติว่าวางเงินดาวที่ 5% ก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าวางเงินดาวนะคะอยู่ที่ 10% นะก็จะอยู่ที่ง่ายๆเลยค่ะ 100,000 บาทเท่านั้นลองกดให้ดูเลยนะคะ ใช่แล้ว 100,000 บาทตรงนี้เลยนะคะก็คือจะเป็นการวางเงินดาวของบ้านอสังหามือสองค่ะถ้าใครนะคะชอบคลิปดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้นะคะสามารถกดติดตามได้ที่ช่องนะคะอสังหาดีๆกับน้องบีเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอที่ได้ชมไปเนาะชอบไหมเอ่ยนะคะใครชอบคลิปวิดีโอนะบ้านหรูพร้อมอยู่ที่คู่ควรสำหรับคุณนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและยังไงเดี๋ยวครั้งหน้านะจะพาไปดูที่ไหนนะคะติดตามไว้เลยนะกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันเนาะใครสนใจนะคะอยากชมบ้านเนาะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะผ่านทางเบอร์ที่ขึ้นนี้เลยนะยังไงเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบาย